โอ้ shit ว้าว ไป
Take cannon, take.
yeah ไฟไฟอันนี้คือเรือผีสิงนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใน patch ใหม่เลย ผมกำลังพยายามทำให้เรือเฮ้ยเชี่ยผมพยายามทำจะไม่ให้เรือเราเอ้ยมันจะชนเรือเรา มันจะชนเรือเราปั๊บ he going to ram us อ๋อ I'm heading ไอ้เหี้ยมันเริ่มยิงเรือเรา
Go attack, go attack.
Yeah. Fast, fast. Oh.
I will repair, I will repair. Go attack, go attack.
No, Sea Cobra is down. Okay, โอเค ผมจะทำแบบ pirate เลยนะ pirate
I prepare. Prepare.
pirate pirate of the Caribbean He following us. Shoot him. นี่ Pirate of the Caribbean นะครับยูเทิร์น90 องศานี่ โอ้โหเนี่ยครับ หล่ออะ
เนื่องจากว่าปืนเรือผมตอนนี้ กระสุนปืนหมดแล้วกระสุนปืนใหญ่ครับฉะนั้นผมก็เลยทำได้แค่เอาปืนพกมายิงมันนะครับผม
ซีโคบาซีโคบา help me help me
Repair, repair, repair.
ซีโคบา ไม่มีใครมาช่วยผมเลยว่ะ เออ ไม่นะเรือ โอเค โอเค let's go let's go อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเรือกลับซีโคบา shoot him ซีโคบา shoot the ship โอเค ผมจะเลี้ยวขวา ผมจะเลี้ยวขวา โอเค มันดำหน้าเราอะ Shoot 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 ซีโคบา โอเค เราเรือมันเร็วกว่าเราอะ โอเค ผมต้องทำหน้าที่นี้ละ อาปูน นี่แน่ อ้าว โอเค โอเค ผมกำลังเทียบท่า ผมกำลังเทียบท่าอยู่ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ I'm on the board.
ออกมาสิ โอเคผมได้ของมาหนึ่งอันแล้ว เฮ้ยจะยิงกู ไม่นะ ฝาก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ no อย่ากินกู ไปด้วยปัก ไม่นะ รอด้วยเพื่อน สู้ ตาย
This mermaid. This mermaid.
อะไรวะเนี่ย ผมมันเห็น โอเค เจอสมบัติเราละ โอเค โอเคผมต้อง อันนี้คือผมกำลังเนื่องจากผมตกเรือ ผมต้องพยายามไปหา mermaid คือ mermaid คืออะไร mermaid คือตัวที่ทำให้เราอ่ะกลับไปที่เรือได้ คือมันจะเป็นเหมือนตัว warp กลับว่าง่ายๆถ้าเกิดคนตกเรือครับ แต่เนื่องจากมันไม่ให้เราถือของฉะนั้น โอเค เกิดอะไรขึ้นกับเรือบ้างเนี่ย โอเค I'm going to ram them again. Okay, are you ready? Are you guys ready? โอเคผมจะชนมันนะผมจะชนมันอีกรอบเนื่องจากไอ้ fuck โอเคโอเคเราจะชนะเราจะชนะไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง โอเคมันกำลังวิ่งหนีมันกำลังวิ่งหนีผมกำลังขับตัดหน้ามัน Go aboard go aboard เอาไอ้เหี้ย ขึ้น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  เอาซีโคบเอาเฟดแบ็กเอาไหมนะ เยเคเพื่อนเราครับวันมีวันครับเยสอ๋อใครยิงกู โอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงผมมันยิงผม ไอ้เหี้ยเรือเฮ้ยเรือเป็นไรเนี่ยไม่ใครวินน้ำ อันนี้คือเรือเรากำลังจะจมนะครับเรือเรากำลังจะจมแล้ว เรือเรากำลังจะจมแล้วนะครับผมต้องช่วยเรือก่อน No, our ship is sinking, man. No. Help, help, Sea Cobra, help.
พูดไฟ เอ้า อ๋อ ไอ้นี่เราหมดแล้วคือ อ้าวแล้วทำไม โอเคผมว่าเราต้องวิดน้ำออกละ โอเค GG ครับอันนี้คือเรือเราจมเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผม Oh no we are sunk man เรือเราจมเรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จมไปแบบนี้นะครับ ลาก่อนเจ้าเพื่อนยาก แล้วเราก็ respawn กลับมาที่เรือเดิมนะครับ
ก็เรามาถึงตอนจบของ episode ที่ 2 แล้วนะครับ ถ้าใครชอบหรือว่าถ้าใคร love เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อขอบทุกคนมากนะครับ ที่ยังดูอยู่ขอบคุณครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ